สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดฟักเขียวใส่หมูนะคะ เรามาหั่นหมูเป็นชิ้นๆก่อนค่ะ วันนี้เราจะหั่นหมูเป็นชิ้นใหญ่นิดนึง เพราะว่าเราจะต้องไปตุ๋น หมูนี้เป็นสันคอค่ะ ต้องจะมีมันติดด้วยมันก็จะกรึบๆนิดนึง ถ้าเนื้อหมูล้วนก็จะไม่มีมันก็จะไม่ค่อยอร่อย ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่นเสร็จแล้ว แล้วเราก็พักใส่ถ้วยไว้ค่ะ รอเปิดเตาไฟฟ้านะคะ ต้มน้ำก่อนค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ หอมแดงค่ะ รอจนน้ำเดือดนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดเรามาโขลกสามเกลอนะคะ มีรากผักชีค่ะ กระเทียมค่ะ พริกไทยค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกหยาบๆพอนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เราก็ตักใส่ถ้วยพักไว้นะคะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ นำน้องหมูที่เราหั่นแล้วนะคะ ลงไปในหม้อค่ะ ช้อนฟองออกนะคะ แล้วก็ใส่สามเกลอที่เราโขลกเมื่อกี้ค่ะ ลงไป ผงปรุงรสค่ะ เพิ่มรสชาติ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ รสชาตินี้ตามความต้องการนะคะ คนค่ะ คราวนี้เราก็จะปิดฝาหม้อนะคะ ตุ๋นจนกว่าน้องหมูเขาจะเปื่อยค่ะ หมูที่เราตุ๋นเปื่อยนุ่มแล้วค่ะ ดูค่ะ เราก็จะนำฟักเขียวที่เราหั่นแล้วนะคะ ลงไปต้มค่ะ ต้มให้เปื่อยตามความชอบนะคะ ใส่ขึ้นช่ายซอยลงไปนะคะ เพิ่มความหอม กลิ่นหอมของขึ้นช่ายหอมมากค่ะ แกงจืดฟักเขียวหมูค่ะ น่าทานมาก